เหตุนี้เกิดอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกหลังจากที่โจรคนหนึ่งไปขโมยรถนะครับจากเต็นท์อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์และก็ขโมยเนี่ยข้ามจังหวัดเลย ตำรวจทางหลวงก็ไล่ล่าจากจุดเกิดเหตุอุตรดิตถ์เนี่ยไปจนมุมอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก จังหวะที่ตำรวจเนี่ยจะไปจับนะครับคนร้ายได้ชักมีดมานะครับจะแทงตำรวจคือแทงแล้วล่ะตำรวจที่บาดเจ็บนี่2 นายสุดท้ายตำรวจได้ใช้เขาเรียกว่าเนี่ยปืนเอาปืนนี่ยิงคนร้ายนะครับสิ้นฤทธิ์เลยมีภาพนี้ให้ดูครับ
นี่ เฮ้ย โอ้ยยิงแม่งเลย
นี่เหตุนี้เกิดเมื่อวานนี้ตอนบ่าย 2ท่านผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ขณะที่นายกรกฎสุริยาอายุ 31 ปีถูกตำรวจทางหลวงเนี่ยสกัดจับหลังจากที่เขาเนี่ยไปขโมยรถเป็นรถมิตซูบิชิปาเจโร่สีขาวทะเบียนเนี่ยกท8437 อุตรดิตถ์คือไปขโมยมาจากเต็นท์รถที่จังหวัดอุตรดิตถ์นั่นแหละและก็ขับหนีนะขับหนีเนี่ยไปจนมุมอยู่ที่บริเวณด่านจุดตรวจท่างามอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกจากนั้นตำรวจได้นำกำลัง4 นายนะครับเนี่ยขับรถไล่ล่ามาถึงบริเวณเขาบอกว่าใกล้เคียงกับจุดยูเทิร์น4แยกสกัดน้ำมันอยู่ที่ตำบลท่าโพนะครับแล้วก็ขับรถเนี่ยพุ่งชนรถของคนร้ายรถของคนร้ายนี่เสียหลักแล้วก็ไปปีนเกาะกลางนะฮะช่วงหน้ารถเนี่ยพังยับเลยต่อมานายกรกฎผู้ก่อเหตุเนี่ยได้ลงจากรถถือมีดพกเดินปรีเข้าหาตำรวจทางหลวงและก็คนร้ายก็วิ่งขึ้นไปบนรถตาโล่ของตำรวจทางหลวงเนี่ยเพื่อจะชิงรถตำรวจเนี่ยหนีแต่ตำรวจเนี่ยปิดประตูด้านข้างคนขับและก็ได้มีการต่อสู้กันในรถตำรวจทางหลวงนั่นแหละนายกรกฎผู้ต้องหาเนี่ยได้ใช้มีดพกแทงตำรวจ2 นายได้รับบาดเจ็บตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บ2 นายก็คือดาบตำรวจประทีปมีอุดรผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวง3กองบังคับการตำรวจทางหลวงนี่บาดเจ็บนายแรกนะครับและก็อีกนายหนึ่งที่ถูกคนร้ายแทงได้รับบาดเจ็บจ่าสิบตำรวจพีรวัตรมีศิลารัตน์ผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงนี่นะครับได้รับบาดเจ็บที่ท้องขวาและก็ขาซ้ายนะครับเนื่องจากว่ามีการแย่งปืนกันทีนี้ในรถนี่นะฮะตำรวจเขาก็เลยใช้ปืนเนี่ยนะฮะยิงนะยิงเพื่อป้องกันตัวถูกมือด้านขวาของผู้ต้องหาและแล้ววางขาด้านซ้ายของผู้ต้องหาได้รับบาดเจ็บว่าอย่างนั้นนี่เขาต้องใช้มาตรการนี้เด็ดขาดใช้ปืนเนี่ยคือสกัดไว้ก่อน ดาบตำรวจประทีปคนเจ็บนี่บอกว่าหลังจากที่ยื้อยุดฉุดมีดกันอยู่สักพักกับผู้ก่อเหตุเขาก็เลยหยิบปืน M16 เนี่ยในรถเนี่ยมายิงระงับเหตุไป2นัดและก็จับตัวคนร้ายได้ในที่สุดนะครับคนร้ายได้รับบาดเจ็บนะฮะจากการถูกยิงส่วนตำรวจที่บาดเจ็บเอาหน่วยกู้ภัยก็ทำการช่วยเหลือและก็นำส่งโรงพยาบาลนี่สภาพของคนร้ายนะครับยังลืมตาได้อยู่เลยอาการของตำรวจขณะนี้ก็ปลอดภัยแต่ว่าอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดส่วนคนเจ็บนี่นะฮะเห็นไหมนี่นะครับหลังจากที่สิ้นฤทธิ์เสร็จปั๊บเนี่ยก็นำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวฟังเสียงนะครับตำรวจที่บาดเจ็บฮะ
เขามากี่คนนะครับพี่ทิพย์
เขามาคนเดียวครับ
มาคนเดียว ตำรวจมีเราบาดเจ็บคนเดียวครับพี่
สองคนครับ
สองคน
ครับน้องไปโรงพยาบาลคนหนึ่งแล้ว
เป็นเยอะไหมครับพี่อีกคนนึง
ก็ยังน่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วครับ
โดนตรงไหนครับนะ
ลำตัวแล้วก็โดนแทงเหมือนผมนี่แหละ
เป็นไงบ้างพี่
นี่นะครับตำรวจที่บาดเจ็บนี่นะครับก็ยังพูดได้อยู่ให้สัมภาษณ์ได้อยู่ขณะที่ผู้ก่อเหตุนายกรกฎนะครับบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ขโมยรถนะแต่ว่าเขาเนี่ยไปเช่ารถมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์แต่ไม่ทราบว่าทำไมนะฮะถึงมาแจ้งตำรวจให้ไล่ล่าผมว่าอย่างนั้นก็เช่ารถมาดีๆนะผมก็ไม่หนีอะไรเลยพอนักข่าวถามว่าอยากจะขอโทษตำรวจไหมนายกรกฎเนี่ยบอกว่าตำรวจยิงผมผมไม่ได้หนีอะไรเลยนี่ปืนนี้ที่ตำรวจเนี่ยยิงสกัดขาของคนร้าย ขณะที่นายพัชรพงษ์ณรงค์ชัยอายุ 46 ปีเจ้าของเต็นท์รถที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็ได้ให้การว่ารถคันนี้เป็นของรุ่นน้องชื่อว่าเอ็มอายุ 30 ปีนำมาฝากขายที่เต็นท์และก็คนร้ายก็ทำทีมาขอดูและก็ทดลองขับเพื่อจะตัดสินใจซื้อหรือไม่โดยนั่งรถกับพนักงานขาย2คนเมื่อลองรถเสร็จก็กลับมาที่เต็นท์พนักงานก็ได้ลงจากรถแต่คนร้ายไม่ลงนะฮะเร่งเครื่องรถนี่หลบหนีไปแล้วก็ไปแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่งและก็ไม่ได้จ่ายเงินด้วยทางเต็นท์เนี่ยก็เลยเข้าแจ้งความกับตำรวจแล้วก็มีการวิทยุเนี่ยสกัดจับกระทั่งหลบหนีเข้าไปในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกก่อนที่จะจนมุมตามที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่สุดท้ายคนร้ายยังทำร้ายตำรวจด้วยฟังเสียงเจ้าของเต็นท์รถฮะ
ก็คันนี้เป็นรถของน้องที่อุตรดิตถ์เขาไปฝากพรรคพวกกันขายที่ ขายที่แบบเต็นท์น่ะ
ครับ
แล้วพอดีคนที่ขโมยเนี่ยเขาก็ทำทีว่าไปซื้
อืม
อรถ พอไปซื้อรถแล้วก็ไปลองด้วยกันขึ้นไปสองคนนะไม่ใช่เขาไปคนเดียว พอไปลองเสร็จปุ๊บก็กลับมาจะทำสัญญาพอทางไอ้เต็นท์เปิดประตูลงปุ๊บทางนี่ปุ๊บออกเลยขโมยเลยก็คันนี้เป็นรถของน้องที่
อันนี้เจ้าของเต็นท์รถที่อุตรดิตถ์นะครับก็เล่าก็ตรงกันข้ามกับคนร้ายเลยนะ คนร้ายบอกว่าไม่ได้ขโมยเนี่ยจะไปเช่ามาว่าอย่างนั้นทีนี้เบื้องต้นเขาก็แจ้งข้อหากับคนก่อเหตุลักทรัพย์ไว้ก่อนแล้วก็พยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับและก็จัดตำรวจเนี่ยดูแลที่โรงพยาบาลเพื่อป้องกันผู้ต้องหาจะหลบหนีเมื่อรักษาหายเสร็จเนี่ยครับเนี่ยเขาก็ไปอายัดตัวนะเอาไปรักษาก่อนค่อยว่ากันตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไป
ค่ะ